ฮะหนองคายกำลังพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ ชมวิวโอ้สวยมากเลย หนองคาย happy หนองคายเลยเนี่ยมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์หนองคายนะฮะความหนองคายที่เป็นสะท้อนแสงความแสง อันนี้ก็ถือว่า ความสวยงามของหนองคาย มีรูปพระรูปอย่างสวยเลย มาถ่ายตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ยมายืนถ่ายตรงเนี้ยมาเนี่ยสวยมากเลย สวัสดีครับวันนี้ก็ จะได้มา ถ่ายวิดีโอเรียกว่ามาอัดคลิปให้ ดูรีวิว พาครอบครัวพาน้องดีโดน้องดีโดค่ะ มาจากคำชะโนดดีด้าค่ะ วันนี้ค่ะแล้วก็แม่ยุ้ยนะครับมาเที่ยวริมน้ำโขง มีเสื้อคำชะโนดด้วยเพราะว่าไปเที่ยวแวะคำชะโนดมาวันนี้ก็เลยได้เตลิดมา หนองคาย อันนี้ก็จะเห็น ทิวทัศน์กำลังพัฒนานะฮะหนองคายกำลังพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่ ชมวิวโอ้สวยมากเลย หนองคาย happy หนองคายเลยเนี่ยมหัศจรรย์ ความมหัศจรรย์หนองคายนะฮะความหนองคายที่เป็น สะท้อนแสงความแสง อันนี้ก็ถือว่า ความสวยงามของหนองคาย มีรูปพระรูปอย่างสวยเลย มาถ่ายตรงเนี้ยถ่ายตรงเนี้ยมายืนถ่ายตรงเนี้ยมาเนี่ยสวยมากเลย เร็ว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  เร็ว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  เนี่ยเป็นสถานที่ น้องดีโดน้องดีด้ากำลังถ่ายจ้ะอ้าวรีวิวหน่อยสิจ้าจ้าจ้า ขาขาดีด้าขาเอาดูดิลูกอ่ะเอานี่เอาอวยหน้ามานี่แล้วโด ขาซาเอาอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย โดขา อันนี้ก็เรียกว่าเป็นทิวทัศน์ของหนองคายไปอยู่กับแม่อยู่กับแม่เร็ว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  อยู่กับแม่แล้ว อันนี้ก็ความสวยงามของหนองคายนะฮะมาชม ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศหนึ่ง ในหนองคายที่ ฟากนู้นก็เป็น เมืองเวียงจันทร์นะครับเวียงจันทร์ในเขต ประเทศลาว ก็จะในเขตทางด้านประเทศลาวก็จะเห็นทิวทัศน์ สวยงามของประเทศไทยเป็นบรรยากาศของประเทศลาวแต่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งซ้ายอันนี้ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของหนองคายนะครับ แล้วก็จะเห็นมองไกลๆนี่ก็จะเห็นเจดีย์กลางน้ำของหนองคาย เป็นบรรยากาศเย็นๆนะครับ เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆอ้าวเวยหน้ามาสิ มาโชว์หน่อยลูก บรรยากาศที่หนองคายนะฮะก็ถือว่ามาพักมาดูสถานที่เขากำลังจัดสถานที่นะครับ เห็นเขาทำใส่จัด วิวทิวทัศน์แล้วก็มีความสวยงามพระอาทิตย์สวยงามมาก สวยงามมาก มันบรรยากาศเอาเดินเดินไป
พ่อถ่าย
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลย
ถ่ายพระอาทิตย์ด้วยใช่ไหม
เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยโอ้โหแสงสะท้อนสวยมากสวยมาก มหัศจรรย์แห่งหนองคายความสวยสวยมากเลยสวยมากสวยมากอ่ะ สวยงามมากเลยขาหลากไหน
นั่งเรือไปด้วยสวยอ่ะ
วันนี้มัน ว่ามันจะค่ำแล้ววันนี้ก็ก่อนที่จะไปหาที่พักนะฮะก็ได้มาแวะดูชมบรรยากาศที่หนองคาย
วันนี้
ก็จะรีวิว ที่ พระธาตุเจดีย์กลางน้ำนะฮะมีคนลงเรือแล้วก็ไปชมด้วย หรือเราจะไปชมตอนนี้ไปได้นะเนี่ย กี่โมงแล้ว
เข้าที่พักแล้วค่ะ
ครับอันนี้ก็เรียกว่า
ต้องหาที่กินแล้วก็หาที่พัก
เป็นยังไงบ้างเห็นบรรยากาศหนองคายแล้ว เป็นยังไงบ้างคะ
สวยมาก สวยมากๆเป็นครั้งแรกที่ได้มาแล้วก็อยากมาด้วย
นะ อันนี้ก็เรียกว่าคนเมืองจันทร์นะฮะจันทบุรีได้เดินโอ้ยมีโอกาส
จ้ะ
แฟนอยู่จันทบุรี
เดี๋ยวพรุ่ง
มีโอกาส
นี้พาไปเที่ยว
จะมีโอกาส
เดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยว
ครับครับ ไป
พรุ่งนี้พาไปเที่ยวหลายที่เลยเที่ยวทั่วจังหวัดหนองคายเลย
อ๋อวัดพุทธจ้ะ
ค่ะวันพรุ่งนี้เราจะทัวร์รอบจังหวัดหนองคายค่ะ
ครับเก็บภาพบรรยากาศเย็นๆนะครับบรรยากาศเย็นๆเดินเล่นในตรงนี้ก็จะ ทำเป็น สถานที่พักผ่อนนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่พักผ่อนเพราะว่าฝั่งนู้นก็เป็นฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น ฝั่งไทยแล้วก็จัดเป็นแล้วก็เป็น ถ้าพูดตามส่วนแล้วก็เรียกว่าเขื่อนกั้นน้ำพังนะฮะที่เป็น กั้นน้ำพังอันนี้ก็เป็นแหล่งสูบน้ำเป็นเขื่อนกั้นน้ำพังยุบไป อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ร้านอาหารนะฮะ ร้านอาหารที่อยู่ข้างฝั่ง น้ำแล้วก็มีทางลงนะครับมีทางลงไปข้างล่าง เนี่ยเป็นความชอบของเด็กแล้วก็แม่จ๋าได้มาเที่ยวหนองคายเป็นครั้งแรกขา
เอาไปแปลงเลย
หนูดูดิดูลูกลึกนะลูก
มัน ลึกกันลงให้พี่หน่อย
เนี่ยเป็นเส้นทางลงไปข้างล่างได้นะฮะ
ลง ยังไปไม่ถึงใช่เหรอ
อันนี้เป็นเส้นทางลง ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
แค่ตกไปแค่นี้
เขากำลังสร้าง
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นมานี่มันก็จะเต็มใช่เขากำลังสร้าง นี่กำลังสร้าง ถ้าสร้างเสร็จแล้วก็จะมีความสวยงามมาก
ก็ก่อนนะลูก
ก็จะมีที่กั้นที่อะไรสับสมบูรณ์
วันนี้แม่จ๋าก็ ฝากไว้เท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้เราจะทัวร์รอบขอบคุณมากนะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ไป เราไปหาที่พักก่อนนะฮะแต่ก็ตอนนี้ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้ เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ